นี้ยายวันพามาที่พัทยากลางนะคะ มาตรงเซ็นทรัลนะคะ มาทำภารกิจแต่ก็ไม่สำเร็จเหมือนเดิมนะคะ เฮ้ย ภารกิจก็ไม่สำเร็จ นี่ตอนเย็นบรรยากาศตอนเย็น สวยมากทุกคนดูสิ เห็นไหม สวยนะคะ พัทยาสวยๆเลยคุณดูสิ สวยมากนะคะ นี่นะพัทยาตอนเย็นนะคะ สวยไหมทุกคนดูสินะคะ วันก็ได้มาพัทยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เรียบร้อยภารกิจนะคะในวันนี้นะคะ ส่งตาขึ้นสวรรค์นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เลยแวะมาที่หาดนะคะ พัทยานะคะ คนก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ นี่ตอนเย็นมากับเพื่อนนะคะ เซ็นทรัลนะคะ ก็มาทำภารกิจก็ไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ สวยมากทุกคนดูสิ เห็นไหม สวยมากนะคะ
ใกล้ทะเลปูเยอะมาก
เห็นไหม
พี่เปิ้ลเราไปที่ทะเลเลยตรงนั้น
นะคะ คนเยอะ เดินไม่ได้เอาเสื่อมาดิเนาะ นี่อากาศตอนเย็นนะคะ ขนาดนี้เวลาก็เท่าไหร่เนาะ มืดอยู่นะคะ สวยมากทุกคนดูสิ สวยไหมคะพัทยาตอนเย็น อันนี้ตรงพัทยากลางนะคะเซ็นทรัลพัทยาจ้า